สวัสดีค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เปิดฉากมา ภาพรวมเศรษฐกิจไทยก็เออยังดูซับซ้อนนะคะ ข้อมูลจาก Marketing Oops ก็ชี้ว่ามีทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงอยู่คู่กันไปเลยค่ะ แม้บางช่วงอาจจะมีปัจจัยบวกสั้นๆ เข้ามาบ้างอย่างตรุษจีนที่ผ่านมา แต่ภาพรวมก็ยังเจอแรงกดดันอยู่เนอะทั้งจากเศรษฐกิจโลกแล้วก็การแข่งขันที่สูงขึ้น โดยเฉพาะจากจีน
อืม ใช่ครับ คือสถานการณ์แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เราต้องหันมามองหาทางสร้างความได้เปรียบใหม่ ๆ การคุยกันวันนี้ก็เลยจะเน้นไปที่การหาเอ่อโอกาสทอง ท่ามกลางความท้าทายต่างๆ นี่แหละครับ โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี แล้วก็พวกกลยุทธ์ใหม่ๆ ที่กำลังมาแรง เพื่อจะพลิกสถานการณ์ให้ธุรกิจเราเติบโตไปต่อได้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้จะพาไปสำรวจประเด็นสำคัญสำคัญที่ธุรกิจควรรู้เพื่อเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสในปีนี้ โดยเฉพาะบทบาทของ AI และก็กลยุทธ์การตลาดดิจิทัลที่นับวันก็ยิ่งสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ เริ่มกันที่ AI ก่อนเลยไหมคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่กระแสแล้ว แต่กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่เอ่ออาจจะชี้ชะตาธุรกิจได้เลย โดยเฉพาะ Agentic AI ที่กำลังถูกพูดถึงกันเยอะมากเลยช่วงนี้ มันไม่ใช่แค่ระบบอัตโนมัติธรรมดานะคะ แต่กำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานไปเลย
ใช่ครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของมันก็คือตัว Agentic AI เนี่ยไม่ใช่แค่ AI ที่รอรับคำสั่งอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีความสามารถในการคิด วางแผน แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้เป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยสำเร็จได้ด้วยตัวเองเลย ลองนึกภาพ AI ที่ช่วยจัดการแคมเปญการตลาด หรือบริหารสต็อกสินค้าตั้งแต่ต้นจนจบดูสิครับ มันช่วยลดขั้นตอน ลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพได้แบบก้าวกระโดดเลยนะ ซึ่งการที่ บี โอ ไอ อนุมัติโครงการ Cloud Service แล้วก็ Data Center ไปกว่า ห้าสิบ โครงการเนี่ย ก็เหมือนเป็นสัญญาณนะครับว่าโครงสร้างพื้นฐานของไทยเรา เริ่มพร้อมแล้วที่จะรองรับเทคโนโลยีขั้นสูงพวกนี้
อือหือค่ะ แล้วพอโครงสร้างพื้นฐานพร้อมแบบนี้ การนำ AI มาใช้จริง ๆ ในธุรกิจเนี่ยควรจะเริ่มตรงไหนดีคะ หรือว่ามีความท้าทายอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหม
อืม ความท้าทายหลักๆ เลย ก็น่าจะเป็นเรื่องการปรับเอ่อ mindset ขององค์กรให้พร้อมรับเทคโนโลยีใหม่ๆ นะครับ แล้วก็การพัฒนาทักษะคนของเราด้วย รวมถึงการลงทุนเริ่มแรก แต่ถ้ามองถึงประโยชน์ระยะยาว ในการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน ผมว่าก็ถือว่าคุ้มค่ามากครับ จุดเริ่มต้นง่ายๆ อาจจะเป็นการนำ AI มาช่วยงานด้านบริการลูกค้าก่อน หรือช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก หรือแม้แต่เพิ่มประสิทธิภาพใน supply chain ก็ได้ครับ
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องการเข้าถึงลูกค้า อีกประตูสู่โอกาสสำคัญก็คือการตลาดดิจิตอลเนอะตอนนี้ Influencer Marketing ก็ยังแรงไม่หยุดเลย คาดกันว่าในไทยอาจจะมี Influencer รวมๆกันถึง สาม ล้านคนแล้วนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มไมโครแล้วก็แนโน ที่เจาะตลาดเฉพาะกลุ่มได้ดีมากๆ รวมถึง Affiliate Marketing ที่จ่ายตามผลงานจริง ก็เป็นอีกช่องทางที่โตเร็วมากเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่น่าจับตามาก ๆ อีกกลุ่มก็คือ เค โอ ซี หรือ Key Opinion Consumers ครับ คือจริง ๆ แล้วพวกเขาคือผู้บริโภคตัวจริง ที่ใช้สินค้าหรือบริการแล้วชอบ แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ตรงๆ ซึ่งมีพลังสร้างความน่าเชื่อถือได้สูงมาก ๆ ในยุคนี้เลยครับ กลยุทธ์ดิจิทัลเหล่านี้แหละครับ คือเครื่องมือสำคัญเลย ที่จะช่วยให้ธุรกิจเข้าถึง แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
นอกจากเรื่องเทคโนโลยีกับการตลาดดิจิทัลแล้ว โอกาสจากภาคส่วนอื่น ๆ ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ อย่างการท่องเที่ยว อันนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์สำคัญที่สร้างรายได้เร็ว หรือเป็น Quick Win ให้เราได้อยู่ คาดการณ์นักท่องเที่ยวปีนี้น่าจะถึง สี่สิบ ล้านคนได้ โดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือ wellness tourism กลุ่ม MICE ที่เป็นประชุมสัมมนา แล้วก็การเป็นจุดหมายปลายทางจัดงานแต่งงาน ซึ่งน่าจะคึกคักขึ้นไปอีกจากกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เพิ่งผ่านไปนะคะ รวมถึงเป้าหมายการเป็นศูนย์กลางการแพทย์หรือ medical hub ของเราด้วยค่ะ
เสริมอีกนิดครับ คือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ไทย ที่มาแรงต่อเนื่องจริง ๆ ครับช่วงนี้ ทั้ง T-Pop ซีรีส์ต่างๆ โดยเฉพาะแนว Boy Love หรือ Girl Love อาหาร แฟชั่น ที่กลุ่มครีเอเตอร์รุ่นใหม่ ๆ ของเรา ช่วยกันผลักดันความเป็นไทยไปสู่ระดับโลกได้เก่งมาก ๆ อีกปัจจัยบวกที่น่าสนใจก็คือ ความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ที่ก็ยังทำให้ไทยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับการย้ายฐานการผลิตอยู่นะครับ โดยเราก็มี อี อี ซี หรือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นแต้มต่อสำคัญเลยครับ
แน่นอนค่ะ โอกาสมีแต่ความท้าทายก็ยังอยู่เนาะทั้งเศรษฐกิจโลกที่ยังแบบว่าไม่แน่นอนเต็มร้อย ภาวะดอกเบี้ยสูงในต่างประเทศ การแข่งขันที่ดุเดือดจากสินค้าจีน แล้วก็กำลังซื้อในประเทศที่อาจจะยังฟื้นตัวไม่ทั่วถึงเท่าไหร่
ครับผม พอเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น ก็จะเห็นทิศทางการใช้งบการตลาดที่ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ ธุรกิจในกลุ่มท่องเที่ยว ประกันภัย วิตามิน อาหารเสริม โลจิสติก หรือแม้แต่สินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็มีแนวโน้มจะใช้งบการตลาดเพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็สะท้อนความเชื่อมั่นและก็โอกาสใน sector นั้นๆนะครับ ส่วนกลุ่มที่อาจจะระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นหน่อย เช่นพวก e-marketplace บางราย หรือเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ ร้านอาหารบางประเภท อันนี้ก็เป็นการปรับตัวตามสภาพตลาดไปครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ ภาพรวมก็คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย แม้จะมีความไม่แน่นอนอยู่ แต่ก็เต็มไปด้วยช่องทางให้เติบโตได้นะคะ ถ้าธุรกิจมีความยืดหยุ่นพอที่จะปรับตัว เปิดรับเทคโนโลยีอย่าง AI แล้วก็ใช้กลยุทธ์การตลาดดิจิทัลอย่างชาญฉลาด ควบคู่ไปกับการใช้ประโยชน์จากจุดแข็งเดิมๆของประเทศเรา ทั้งการท่องเที่ยว ซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ทำเลที่ตั้งของเราค่ะ
ถูกต้องเลยครับ การปรับตัวอย่างจริงจังและรวดเร็ว คือหัวใจสำคัญเลยครับ ที่จะช่วยให้ธุรกิจไม่เพียงแค่รอดนะ แต่สามารถคว้าโอกาสทองจากความท้าทายเหล่านี้ เพื่อสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนต่อไปได้จริง ๆ
ขอบคุณสำหรับมุมมองที่ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะวันนี้ ก่อนจะหมดเวลาในวันนี้ อยากจะทิ้งท้ายคำถามให้ผู้ฟังได้ลองไปคิดต่อกันดูค่ะว่า นอกจาก Agentic AI ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ยังมีเทคโนโลยีเกิดใหม่หรือว่าเทรนด์อะไรอีกบ้าง ที่ธุรกิจไทยควรเริ่มศึกษา แล้วก็จับตามองตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างความได้เปรียบในวันข้างหน้า